ผู้จัดรุ่นใหญ่อ้อยจิรวดีเคลื่อนไหวแล้ว งานนี้แสดงจุดยืนชัดเจน เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับอ้อยจิรวดีอิสลางกูลณอยุธยา ลูกสาวของศิลปินแห่งชาติ คุณยายมาลาศรี ปัจจุบันอ้อยจิรวดี อายุ หกสิบห้า ปี แต่ต้องบอกเลยว่ายังสุขภาพดี อีกทั้งยังดูแลคุณแม่มาลาศรีเป็นอย่างดี และปัจจุบันได้ผันตัวเองไปเป็นผู้จัดละคร ล่าสุดรุ่นใหญ่วงการบันเทิง อ้อยจิรวดีก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว เป็นการแสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจน โดยคุณอ้อยได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าไม่มีคนดี เดือดร้อนเพราะม หนึ่งหนึ่งสอง ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ร้อนแรงนั่นเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ